อย่าปล่อยให้โอกาสที่จะเพิ่มช่องทางรายได้ เพิ่มช่องทางการขายของคุณต้องหลุดมือไปค่ะ ถ้าหากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของสินค้าอยู่แล้ว เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้ว มีสินค้าที่ขายอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ วันนี้ถ้าคุณไม่มี TikTok Shop นะคะ จะบอกเลยว่าคุณพลาดมากค่ะ เพราะว่า TikTok Shop นะคะ เป็นช่องทางการขายอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่ดีมากๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆค่ะ ดีในหลาย ๆ แง่ นอกจากคุณนะคะจะสามารถเอาสินค้าคุณมาลงขายและทำให้ผู้คนนะคะเห็นคุณได้มากขึ้น เพราะคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า TikTok ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ค่าการมองเห็นกับเรามากที่สุดมากกว่าแพลตฟอร์มอื่น ๆ เลย แต่ข้อดีของ TikTok Shop ไม่ได้มีเท่านี้ค่ะ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญสุด ๆ นะคะสำหรับบรรดาผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจ นั่นก็คือวันนี้ค่ะ คุณจะสามารถมีคนมาช่วยคุณขายของค่ะ คุณจะเหมือนมีตัวแทนจำหน่าย แบบง่ายๆ แบบที่เขามีระบบต่างๆ มาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วรูปแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า affiliate นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าใน TikTok Shop ของเราในร้านค้าของเรานะคะ ที่หลังบ้านได้ว่า เราจะเปิดการมี partner นะคะ และเราจะให้เปอร์เซ็นต์นะคะ กับคนที่เอาสินค้าเราไปลงขายที่ร้านของเขาน่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ เรากำหนดได้เลยค่ะ อย่างเช่น จอยขายอาฉากไลฟ์สด ขายไมค์ไลฟ์สด ขายขาตั้งกล้องแบบนี้นะคะ จอยก็ไปลงเอาไว้ค่ะว่า ถ้าใครก็ตามที่เอาสินค้าเราไปขาย เขาจะได้กำไรหรือเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าเนี่ยค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าในร้านของเรา ซึ่งเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้าตรงนี้นะคะ TikTok ไม่ได้มีการกำหนดนะคะ เราอาจจะไม่ร่วมก็ได้ หรือเราอาจจะร่วม หรือเราจะให้กี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เราเลยค่ะ มันอยู่ที่คุณไปคำนวณต้นทุนของตัวเองมาเนอะว่าเราจะสามารถตั้งราคาเท่าไหร่และให้ค่านายหน้ากับคนที่เป็น partner ของเราได้เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งนี้เองค่ะ เป็นสิ่งที่จะช่วยเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คนเห็นสินค้าเรามากขึ้น เป็นช่องทางที่ดีอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนค่ะ เห็นสินค้าแล้วก็ทำให้เราขายของได้มากขึ้นนั่นเอง แล้ววันนี้จะยังเห็นว่าเราสามารถที่จะติดต่อไปยังใครบางคนได้ อย่างเช่นเราอาจจะเห็นว่าบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่มีผู้ติดตามเยอะเกี่ยวข้องกับสินค้าเรา เราอาจจะติดต่อเขาได้ค่ะ ให้เขาเอาสินค้าเราไปขายในร้านของเขาค่ะอ่าแล้วถ้าใครอยากรู้แล้ว ใครเป็นเจ้าของธุรกิจอยากรู้แล้วว่าทำยังไงนะคะ พิมพ์อยากรู้เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะจะมาบอกรายละเอียดแล้วก็ขั้นตอนต่างๆในการทำสิ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ